สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตี๋วีซ่า มาดามตี๋วีซ่า เมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ตรงกับวัน พุธที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2023 นะคะ วันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน พี่ตี๋อยากจะพูดถึง บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ มันก็เป็นความต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คือว่า
ในห้องเรียนของพี่ตี๋นะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลาย ระดับชั้น หรือเขาเรียกว่าระดับภาษานะคะ ในห้องเรียนจะมีระดับ A 1 A2 B1 แล้วคุณครูเขา จัดการหรือมีแผนการเรียนการสอนยังไงนะคะ
ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดนะคะ พี่ตี๋ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของมาดามตี๋วีซ่า มีคนดูด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนาน มีคนดู เกินหลักร้อยก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วนะคะ
เมื่อก่อนจะมีเขาเรียกว่าสโลแกนของช่องมาดามตี๋วีซ่านะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่า มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน มีเพื่อนบอกเพื่อนนะคะ หรือถ้าไม่มีใครบอกคนรู้ใจก็ได้นะคะ ว่าอย่าลืมมาชมคลิปของมาดามตี๋วีซ่าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ
มาดามตี๋วีซ่าเมื่อคุณมาเราจะนำพาแต่ความสดใสมาให้กับคุณค่ะ ก็คือว่า ก็มีแต่เรื่องไร้สาระนะคะ สาระอาจจะมีบ้าง แต่ก็เรื่องไร้สาระอาจจะมีมากกว่าค่ะ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ยาวไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าพี่ตี๋ทำสปีดความเร็วนะคะ เกินมาตรฐานแล้วนะคะ ในห้องเรียนเนี่ย อย่างที่พี่ตี๋เคยพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าพี่ตี๋กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ อยู่ในระดับ B1
ปกติโดยทั่วไปนะคะ โดยทั่วไปเวลาเราเรียนภาษาฝรั่งเศสอ่ะมันก็จะมีเป็นห้องห้องหรือเป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มใครกลุ่มมันใช่ไหมคะ ใช่นะคะสำหรับคนที่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสจะรู้ดีว่า ถ้าเกิดว่าเราเรียนอยู่ในระดับ A1 ทั้งห้องหรือทั้งกลุ่มเพื่อนของเราก็จะเป็น A1 ถ้าเราเรียน A2 เพื่อนในห้อง ถ้าสมมติมี 5 คนมี 10 คน ทุกคนก็จะเรียน A2 เหมือนกัน เช่นกัน ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน B1 เราก็จะเรียน กับเพื่อนที่มีระดับภาษาเหมือนกัน แต่ วันนี้พี่ตี๋เรียนภาษาฝรั่งเศสในห้องจะมี A1 A2 B1 ปนกันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ในห้องพี่ตี๋มีนักเรียนระดับ A1 อยู่2คนนะคะ มีระดับ A2 นับก่อน 1 2 3 4 4 คน แล้วอีก 4 คนก็จะเรียน B1 นะคะ ตอนแรกพี่ตี๋ก็ไม่เข้าใจงงเหมือนกันว่าเอ๊ะคุณครูเขาจะสอนยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะคะ วันนี้วันพุธเนี่ยพี่ตี๋ก็จะเรียนตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึงบ่ายโมง คุณครูเขาก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่ม ซึ่งเนื้อหาหลักก็คือเราจะเรียนในเรื่องของการเขียนนะคะ เรื่องของการเขียน คุณครูเขาก็จะแบ่งกลุ่มอ่ะ B1 ไปรวมตัวกันห้องนู้นนะคะ แยกห้อง มันจะมีห้องใหญ่ห้องเล็กนะคะ เสร็จแล้วที่เหลือก็คือA1 A2 ก็จะอยู่ห้องใหญ่เรียนพร้อมกัน ของพี่ตี๋อยู่ในกลุ่ม B1 คุณครูเขาก็จะให้แบบฝึกหัดมา ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นการฝึกเขียนในเรื่องของ การแสดงความคิดเห็นนะคะ ข้อดีข้อเสีย ซึ่งจะเป็นการใช้temps futur simple นะคะ ก็มีหัวข้อ ช่วงแรกก็จะให้ลองฝึกพูดกันก่อน ฝึกพูดว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีหัวข้อแบบนี้เราจะพูดยังไง เสร็จแล้วช่วงหลังก็จะให้ฝึกเขียนนะคะอันนี้กลุ่ม B1 ก็แยกไปละ พอคุณครูเขาสั่งงานเสร็จคุณครูก็มาหา กลุ่ม B1 ขออภัย คุณครูเขาก็มาหากลุ่ม A1 A2 นะคะ ที่ห้องใหญ่ แล้วคุณครูเขาก็จะแจกแบบฝึกหัดนะคะ โดยแบ่งไปตาม เนื้อหาของแต่ละระดับภาษา A1 ก็จะเป็นแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะ A2 ก็จะเป็นแบบฝึกหัดแบบนี้ พี่ตี๋เห็นการทำงานของคุณครูแล้วเนี่ย คุณครูเขาต้องมีการเตรียมตัว มาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าครูเหมือนวิ่งรอกนะคะ พออธิบายให้กลุ่ม A1 A2 เสร็จ คุณครูเขาก็กลับมา ดูกลุ่ม B1 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่ม B1 เนี่ยก็เป็นเหมือนกับพี่ใหญ่นะคะ เหมือนกับว่าพอที่จะเอาตัวรอดได้ คุณครูเขาก็มาดูเป็นพักๆนะคะว่าตรงนี้เป็นไงบ้างได้ไหมถ้าได้คุณครูก็ไปกลับไปดูกลุ่มน้องๆนะคะA1 A2 แบบนี้ อันนี้ก็เป็นการเรียนในวันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างคร่าวๆ แต่ ก่อนหน้านี้นะคะพี่ตี๋จะเล่าให้ฟังนะคะว่า คุณครูเขาสอนยังไง ขั้นแรกก็คือว่าเราจะ มีเนื้อหาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการ ผันคำกริยาหรือว่า la conjugaison นะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราจะผันคำกริยา avoir être คุณครูเขาก็จะสอนรวมนะคะว่า avoir être ผันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เสร็จแล้วคุณครูเขาก็จะ หันมาถามกลุ่ม B1 ว่าถ้าเกิดว่าเราจะผัน avoir กับ être ในรูปของ passé composé เราจะผันยังไง หรือถ้าจะให้ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งคุณครูก็จะถามว่าถ้าเป็นในรูปของ l'imparfait จะผันยังไง คือเราจะเรียนเนื้อหาเดียวกัน แต่ว่าความยากง่ายก็จะแตกต่างกันไปตามระดับภาษานั้นๆนะคะ หรือวันนี้เราจะเรียนภาษาฝรั่งเศสผ่านสื่อโดยการดูวิดีโอนะคะ ดูคลิปวิดีโอ ขั้นแรกคุณครูก็ให้เราดูวิดีโอไปพร้อมกัน ในทุกระดับภาษาเลย A1 A2 B1 ดูพร้อมกัน เสร็จแล้วพอดูปุ๊บคุณครูเขาก็จะแจก แบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดเหมือนกัน แต่ว่าโจทย์มีความแตกต่างกัน หรือถ้าคนที่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสจะเข้าใจคำว่า synonyme นะคะ คือมีความหมายเหมือนกันแต่คำศัพท์แตกต่างกันตามความยากง่ายของระดับภาษานะคะ พอเราดูวิดีโอเสร็จคุณครูเขาก็จะถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น เราเห็นอะไรในวิดีโอ ก็ให้เล่าพูดปากเปล่านะคะ ทีละคนนะคะคนนี้เห็นเป็นยังไง เสร็จแล้วก็มาดูในชีตแบบฝึกหัดนะคะ ก็มีการตอบคำถาม ซึ่งคำถามก็จะยากง่ายขึ้นอยู่กับระดับภาษานั้นๆ แต่ว่าจะเป็น เนื้อเรื่องเดียวกัน
เนื้อเรื่องเดียวกันแต่คำศัพท์แตกต่างกันแบบนี้ มันก็พี่ตี๋ว่ามันเป็น
การเรียนการสอนที่มันทำให้พี่ตี๋ได้ทบทวนความรู้เดิมๆ ไปด้วยในขณะที่ได้เรียนเนื้อหาหรือคำศัพท์ใหม่ๆในเวลาเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการเรียน การสอนในห้องที่มีนักเรียนในระดับภาษาที่แตกต่างกันนะคะ เนี่ยเดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็จะมีการทำข้อสอบเขาเรียกว่า l'examen DELF Blanc ก็คือเหมือนเป็นการจำลองการสอบ DELF นะคะวันพุธหน้า ก่อนหน้าเนี่ยที่พี่ตี๋ทำคลิปเล่านะคะเล่าเรื่องบรรยากาศเพื่อนในห้องอะ ว่าทำไมชอบคุยกันเป็นภาษาของตัวเองอะไรเงี้ย พอมาวันนี้นะคะรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องอะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากเมื่อก่อนคือพี่ตี๋เริ่มเรียนกับกลุ่มเนี่ย เมื่อ วันที่2ตุลาคมเวลาผ่านไปวันนี้เป็นวันที่8พฤศจิกายนแล้วก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะเดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้บรรยากาศในห้องเรียนดีขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่า แต่ละคนเริ่มปรับตัวนะคะเริ่มปรับตัว มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ละคนพูดสื่อสารหรือมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะในทางที่ดีขึ้นทุกคนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ ให้ความเคารพในกฎกติกามารยาทมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่มาก แต่มันก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงหลังเนี่ยเราจะมีการแบ่งกลุ่มพี่ตี๋รู้สึกว่าพอเราแบ่งกลุ่มตามระดับภาษาแล้วเนี่ย การทำงานหรือการเรียนการสอนจะไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพอแต่ละคนได้รับมอบหมาย งานที่ตรงกับวัตถุประสงค์ของตัวเองทุกคนจะมีความตั้งใจที่จะทำแบบฝึกหัดหรือทำงานของตัวเองให้ดีขึ้น อันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะที่พี่ตี๋มาเล่าในเรื่องของบรรยากาศในห้องเรียน เดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าพี่ตี๋รู้สึกว่า มันเป็นประสบการณ์ที่อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะคนที่เรียนภาษาฝรั่งเศส พี่ตี๋เห็นว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราอยากจะเก่งภาษาฝรั่งเศสนะคะ เราต้อง มีความสม่ำเสมอแล้วก็ฝึกฟังพูดอ่านเขียนเป็นประจำ เราจะไม่ลืมนะคะภาษาฝรั่งเศส แล้วเราก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของภาษาของเราได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กับมาดามตี๋วีซ่านะคะ แน่นอนค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปละน้ำลายกันเลย ขอบคุณค่ะ Merci et à bientôt à la prochaine.